ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน นาเดียจากเพจ Digital Design แต่งรูปเป็นเห็นรายได้เพิ่มนะคะ นาเดียก็เป็นพนักงานประจำคนหนึ่งนะคะ ที่การมีรายได้เพิ่มจากบนโลกออนไลน์นะคะ ก็เลยไปเปิดเพจสอนทำภาพบนออนไลน์นะคะ ด้วยมือถือเครื่องเดียวในตอนประมาณเดือนตุลาปีที่แล้วนะคะ แล้วพอตอนเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็เลยตัดสินใจลงเรียน private coaching กับครูเพื่อต้องการที่จะให้มันไปได้ผลลัพธ์ได้รวดเร็วที่สุดแบบที่เราต้องการนะคะ พอเราได้ลงเรียนกับครูแล้ว ครูก็ได้บอกแนวทาง บอกวิธีการดำเนินงานว่าเราจะต้องทำยังไง 1 2 3 4 นะคะ ให้เราทำไปตามแผนที่ครูบอกไว้ตามที่คุยกันไว้ แล้วเราจะได้ผลลัพธ์ตามนั้น เราก็ทำตามเรื่อยมานะคะทำทำไปพอเสร็จปุ๊บนะคะ จะมีการติดตามอีกนะคะ ติดตามผล ปรากฏว่ายังไม่ทันได้ติดตามผลเลยค่ะครูต้องรีบมาเข้าชาร์จก่อนนะคะเพราะว่าอะไรว่านาเดียไม่ใช่แล้วแบบคือมันผิดทางแล้ว เราก็อ้าวเราผิดตรงไหนอ่ะเราก็ทำตามที่เหมือนที่คุยไว้เลย ตรงนี้แหละค่ะ มันเป็นข้อดีมากๆข้อหนึ่งเลยคือ ถ้าเราไม่มีครูอยู่ข้างๆอ่ะเราก็ไม่รู้หรอกว่าเรากำลังเดินไปผิดทาง คือเรากำลังโฟกัสผิดจุดนะคะ ครูก็เลยแบบทำการตบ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 เรากลับมาเข้าทางให้เราโฟกัสกลับไปให้ถูกและให้มันตรงจุดเหมือนเดิมนะคะ ตรงเนี้ยก็เลยเป็นอะไรที่แบบ ถ้าเราไม่ได้ครูนะ ถ้าเราไม่มีครูอยู่นะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไงนะคะ เพราะว่าแบบตอนแรกๆอ่ะเราก็ไม่กล้าที่จะไปถาม ไม่กล้าถามครู เกรงใจครู เกรงใจแอดมินนะคะ ไม่กล้าทักไม่กล้าถาม แต่พอตอนหลังเนี้ยเหรอ ดีใจก็บอกครู งงอะไรก็ถามครู เอะอะไรก็ครูป๊อปครูป๊อปแต่ว่าก็อยู่ในขอบเขตนะคะ ไม่ได้แบบว่าโอ้โหตลอดเวลาอะไรขนาดนั้นเนาะแต่ก็แบบดีใจแล้วประทับใจมากๆเลยที่ครูแบบคอยตอบตลอดอะคอยตอบแอดมินก็คอยตอบคอยช่วยตลอดเลยนะคะ ถ้าเกิดแบบเราติดปัญหาตรงไหนหรือว่าเราหายไปนานๆใช่ไหมแอดก็จะทักมาถามว่าเป็นยังไงมั่งช่วงนี้เป็นยังไงมั่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คอยให้คำปรึกษาเราด้วยนะคะ คือมันดีมากๆอ่ะเหมือนมีเพื่อนอยู่ใกล้ๆอ่ะเหมือนแบบมีเพื่อนร่วมทางแล้วก็คอยนำเราไปนะคะ เพราะว่าได้เจอครูนี่แหละทำให้เราได้มีผลลัพธ์ต่างๆ เกิดขึ้นนะคะ พอทีนี้เราก็เลยมาลงเรียนคอร์สมินิคอร์สสอนทำคอร์สออนไลน์กับครูป๊อปอีกนะคะ เพราะว่าเราเห็นภาพรวมแล้วจากการ private coaching เสร็จปุ๊บเราอยากจะมีคอร์สเป็นของตัวเอง เราก็มาเจาะลึกลงที่คอร์สอีกทีหนึ่งตรงนี้เราก็เลยได้เทคนิควิธีการในการทำคอร์สอะไรขึ้นมาแบบเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จนผลลัพธ์ตอนนี้นาเดียก็ได้มีคอร์สออนไลน์เป็นของตัวเองนะคะ เป็นคอร์สสอนทำภาพบนออนไลน์ให้พรีเมียมด้วยมือถือเครื่องเดียว ซึ่งมีนักเรียนลงเรียนแล้วด้วย แล้วก็ต่อยอดเป็น รับทำรูปทำภาพนะคะทำคลิปต่างๆนะคะ ให้พรีเมียมบนออนไลน์ และนอกจากนี้ก็ยังจะมีการ private coaching ด้วยค่ะ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เจอครู เราไม่ได้เรียนกับครู เราจะไม่รู้เลยว่าวิธีการเทคนิครายละเอียดต่างๆนะคะ เล็กๆน้อยๆหรือว่าในที่สำคัญเลยที่นาเดียบอกว่าเรามาผิดทางแล้วเราไม่รู้ตัว แต่ถ้าเกิดเรามีครูอยู่เราจะได้รู้ว่าเราจะไม่ต้องเสียเวลา เราจะไม่ต้องหลงทาง เราจะไม่ต้องลองผิดลองถูกด้วยตัวเองนะคะ ซึ่งแค่ 3 ข้อนี้นะคะ ถ้าใครไปลองผิดลองถูกเองไปทำเองหมดนะคะ รับรองว่าเสียเวลามากๆเป็นปีๆก็อาจจะยังไม่สำเร็จด้วยซ้ำวันนี้ก็เลยอยากให้ทุกคนนะคะ บอกเลยว่าถ้าเกิดติดปัญหา ถ้าเกิดไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยนึกถึงครูป็อปค่ะ มาเรียนกับครูป็อปกันค่ะ ขอบคุณครูป็อปมากๆ แล้วก็ขอบคุณทีมงานมากๆ ที่ทำให้เราได้มีผลลัพธ์ในวันนี้นะคะ ขอบคุณครูมากๆค่ะ